พบและสัมผัสกับพระเอกภูธเนศ มาลัยนาคครับ รับบทบาทเป็นศรีอนุชา ให้นามว่าเลอสวง และเสียงตบมือต้อนรับ ฟ้ารุ่งยอดรักครับ รับบทบาทเป็นราชโอรสณรังสรรค์ ขอบคุณพ่อปัญญาแม่ดวงใจครับ ที่ให้ ทายาทนะครับมาร่วมทำการแสดงในงานไหว้ครูประจำปีของพระเอกคนเดิมเฉลิมชัย ราชบุตรณรังสรรค์คือราชทายาทของพระองค์ท่านเทพไพศาล
จาน วาระ โอรสราชสุขุมาร ประชา สมชื่อ มา บารมีฝีมือ ปราดเปรื่อง เรื่องลือ เด่นลา พระเนตรบิดา มาดับแต่มีคนกับ ล่วงเกิน จ้องมานาคา สายตาเขิน ประหนึ่งชวนเชิญ ตั้งช้าง ร้ายแรงแห่งฤทธิ์ คิดลบหลู่ รู้ทัน อีครู ทุกครา
สายเลือดนักรบ เต็มร้อย เดินตามรอยจอมรา ยิงธนู องอาจ เสวยอำนาจวาสนา หากใครไม่ยอม จงยอมแพ้
ขอบคุณครับ
เมื่อสองเราแพ้ แสนยาก
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณ
แม่ติ๋มจากสมุทรปราการนะครับคุณประตูด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้ มารับเชิญทีมงานของเฉลิมชัย มาลัยนาคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าผิดพลาดพลั้งไปก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอดิเทพฟ้ารุ่งไม่ค่อยไปรับเชิญที่ไหนเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ
เลอสวงน้องพี่ ด้วยยามนี้ พี่มีเรื่องกุ้มใจอยู่หนึ่งเรื่อง นั่นก็คือราชครู แสงสมิง ยามใด ที่ราชครูใกล้ชิด สายตาของราชครู เหมือนสนิทสนม ประหนึ่งว่าในใจของราชครู จะคิดไม่ซื่อ กับพระมารดาอย่างนั้นหรือน้อง
ไม่ต้องกังวลไปหรอกเสด็จพี่ มันไม่ได้มีอะไรเกินเลยอย่างที่เสด็จพี่คิดหรอก เป็นห่วงแต่เสด็จพ่อมากกว่า
พี่ก็ภาวนา ขอให้สิ่งที่เจ้าพูด นั้นเป็นความจริง อีกหนึ่งเรื่อง ที่ทุกข์ใจข้า
พระเจ้าค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนเติบโต เป็นสิ่งเดียวที่อยากจะรู้ เพราะสาเหตุใดกัน ดวงพระเนตรของพระบิดาทั้งสองข้างถึงบอดสนิท วันนี้ จะไปขึ้นเฝ้า แล้วไต่ถามความจริงว่าเพราะสาเหตุใดกัน
กระหม่อมฉันขอตามเสด็จด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ถ้าอย่างนั้นอย่าช้าเลย รีบเสด็จตามพี่มาเถิด
พระเจ้าค่ะ
ลักษณะพี่จะแย่งกินหมดพี่สูงเอาสูงเอาเถอะน้องสิ ใจเย็นๆตาลขโมยกินหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขายังโตไม่เต็มที่ มึงหลุดมาจากละครเรื่องอะไร
ขอบคุณ ครับขอบคุณ ที่เกื้อหนุนคุณนายคุณนาง ผู้ชม คืนนี้ดียิ่ง นักแจ่มแจ้งประจักษ์ ว่า จา
ไอตัวนี้ทำไมมันเหมือนเฉลิมชัยจังวะ
สิบนิ้วน้อง
เนอะ
ขอกราบผู้ชม ทั่วหน้า
ตบมือให้ศิลปินลูกชูสักนิดนะครับ นี่ไม่ธรรมดา เฉลิมชัยสอง
พระเอกคนใหม่
แหม่
กูว่าจะยิ่งกว่าพ่อซะมั้งตัวเนี้ย กูว่าแน่ๆ
กระผมพื้นเพ ลิเกสุพรรณ ซึ้งใจที่ท่าน นั้นคอยท่า พระเอกคนยากฝากเยื่อใย ลูกแม่ดวงใจ ของ ปัญญา
เสด็จพระพุทธเจ้าค่ะพระองค์
มีพ่อเฉลิมชัยเป็นไอดอลแม่รักพี่พรผู้ นำพา
ขยันหมุนซะด้วย ได้ข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับสองเทพบุตรสุดที่รักแล้วนะ
โอ้ยแค่นี้กูก็ปวดหัวพอแล้ว
ถ้าท่านมีใจ
ลูกของ
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
อนาคตไม่อดตายแล้วลูก
แฟนคลับพ่อมึงมันมาทางมึงไปแล้วล่ะสมาร์ทเลย ไปซื้อโต๊ะ